ว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่าสภาพอากาศในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายและตากมีฝนตกชุกหนาแน่นส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ โดยมีโอกาสที่ฝนจะตกตั้งแต่ช่วงเช้าและหยุดช่วงสายก่อนที่ฝนจะตกอีกครั้งในช่วงบ่ายจึงมีข้อแนะนำว่าผู้ที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งควรไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้าโดยพกอุปกรณ์ป้องกันฝนไปด้วย
ในวันที่ สิบสี่ ในช่วงเลือกตั้งนะครับก็ให้พี่น้องประชาชนออกไปเลือกตั้งกันตั้งแต่เช้า แล้วการออกไปเลือกตั้งเนี่ยอยากให้เตรียมร่มไปด้วย เนื่องจากว่าช่วงที่มีฝนตกเราสามารถใช้ร่มกันฝนได้ แล้วก็แดดออกเราสามารถใช้ร่มที่กันแดดได้นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้สำหรับช่วงเลือกตั้งนะครับ ฟ้าฝนไม่ได้ตกตลอดต่อเนื่องทั้งวัน ซึ่งจะมีช่วงเวลาที่หยุดอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งไม่ถึงขั้นมีอุปสรรคที่รุนแรงอะไรแต่อย่างใดนะครับ
ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในระยะนี้หลายพื้นที่มีความเสี่ยงได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงประกอบกับในช่วงวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งคาดว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นจำนวนมากหากเกิดสาธารณภัยอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางจึงได้ประสานกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเตรียมความพร้อมรับมือสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวโดยให้จังหวัดประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลสาธารณภัยวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมระงับเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้พร้อมออกปฏิบัติงานได้ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุสำหรับประชาชนขอให้ติดตามสภาพอากาศและข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดโดยสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ รวมถึงสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อประสานให้การช่วยเหลือต่อไป มาริชัยโย รายงาน